ตี 3ไม่เกินตี 4นะคะ เพื่อที่จะทำการเช็คอินค่ะ เราบินในส่วนของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกค่ะนะคะ ตอน 6 โมง 40 นะคะ แล้วเราก็จะมีเวลาได้พักผ่อนนะคะ บนเครื่องของเราอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ แต่จะเป็น 2 ชั่วโมงเวลาไทยนะคะ จะเป็น 3 ชั่วโมงเวลาจีนค่ะนะคะ เรามีเวลาพักผ่อนอยู่นะคะ สายการบินของเราเป็นสายการบิน full option ค่ะนะคะ ทุกท่านสามารถสั่งอาหารบนเครื่องดื่มได้ค่ะ ไฟลต์เช้าของเรานะคะ บางลำจะมีแอลกอฮอล์ค่ะ มีไวน์ มีเบียร์ มีอะไรสามารถสั่งได้เลยค่ะ แต่ว่าบางลำก็ไม่มี แต่ว่าขากลับนั้นมีแน่นอนค่ะนะคะ ทุกลำเลยนะคะ ค่ะ คาเธ่ย์แปซิฟิกค่ะ เป็นสายการบินที่ดีที่สุดของฮ่องกงค่ะนะคะ แม่นนะคะ นำพาคณะของเราค่ะนะคะ มหาเศรษฐีเศรษฐีนีทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ มาเก๊าค่ะนะคะ นำพาเศรษฐีนีของเราไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ค่ะนะคะ แม่นนะคะ กระเป๋าใบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทค่ะ เราต้องเข้าเฝ้านะคะ เพราะว่านะคะ ก่อนที่จะเข้าร้านเขาได้ เราต้องต่อคิวนะคะ ค่ะ แล้วเขาก็จะปล่อยเข้าไปค่ะนะคะ เราจะเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ เราต้องรอนะคะ ค่ะ แม่นค่ะนะคะ จะพาคณะของเราไปช้อปปิ้งค่ะนะคะ ที่ฮ่องกง และก็นำพาคณะของเราไปไหว้พระขอพรนะคะ ค่ะ ไปขอพรนะคะ ในส่วนของปีนี้และก็ปีที่จะมาถึงนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้เห็นดวงค่ะนะคะ เราก็นะคะจะได้ไปมาเก๊าอยู่ 1 วันนะคะ แล้วก็จะได้กลับฮ่องกงนะคะ ก็คือเรานอนอยู่ที่โรงแรมเดียวเลยนะคะ คณะของเราไม่ต้องแยกกระเป๋าค่ะนะคะ เรานอนโรงแรมเดียวทั้ง 3 คืนเลยค่ะนะคะ อยู่ที่ฮ่องกงนะคะ เนาะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะนะทุกท่านค่ะ ตลอดการเดินทางในวันนี้ค่ะ จากวันไปจนถึงวันกลับค่ะ ขาดเหลือขาดตกบกพร่องสิ่งใดสามารถเรียกใช้ได้ตลอดการเดินทางในครั้งนี้ค่ะนะคะ อยากได้หยังบอกได้เลยค่ะนะคะ วันนี้มาสองท่านค่ะ กับน้องอาร์ตี้นะคะ หนึ่งท่านนะคะ เป็นผู้ช่วยในวันนี้ค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอข้ามฝั่งไปฮ่องกงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เจอนะคะ ไกด์นะคะ น้องไกด์ของเรานะคะ อยู่ที่ฮ่องกงค่ะนะคะ เป็นสาวสวยหนึ่งท่าน และก็เป็นผู้ชายอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะ ค่ะ แต่ไม่เหมือนกันกับหนูนะคะ ของหนูก็ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะเอาคนละครึ่งของหนูค่ะ หนูครึ่งหนึ่ง อาติก็ครึ่งหนึ่ง ก็เป็นผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะ หนูครึ่งหนึ่งผู้ชาย อาติครึ่งหนึ่งผู้ชาย ก็เป็นผู้ชายผู้หนึ่งคือกันค่ะนะคะ แต่อยู่ที่ฮ่องกงก็จะเป็นแท้ค่ะนะคะ ผู้หญิงแท้แล้วก็ผู้ชายแท้ค่ะนะคะ บนรถของเราค่ะ รถของเรามีห้องน้ำบริการทุกท่านอยู่ตรงประตูกลางชั้นล่าง สามารถใช้ได้แต่ได้เฉพาะเบาเท่านั้น นะคะปวดหนักจริงๆให้แจ้งหนูหรือพนักงานคนขับค่ะ100กิโลหรือ150กิโลค่ะเราจะจอดปั๊มให้คณะของเราเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวค่ะเวลารถจอดปั๊มค่ะนะคะมีเวลา15นาทีในการเข้าห้องน้ำค่ะจะไปเซเว่นหรือเข้าห้องน้ำนะคะ15นาทีนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาขึ้นรถเหมือนเดิม นะคะดูแลสมาชิกคนข้างดูแลซึ่งกันและกันค่ะนะคะรถจอดที่ปั๊มค่ะพนักงานเรามีทิชชู่ให้ค่ะหยิบไปได้ตามขนาดของทุกท่าน ผู้ใดใหญ่ก็หยิบไปตามใหญ่หน่อยหยิบไปตามหน่อยค่ะใหญ่อีลิเซบพ่อกาพะโฮมนี่ค่ะไปเดี๋ยวเลยค่ะแม่ค่ะ นะคะบริวากันค่ะนะคะแล้วของเรามีประตูฉุกเฉินอยู่4ประตูค่ะนะคะสามารถเปิดใช้งานได้ค่ะนะคะหนูทดลองมาแล้วค่ะนะคะค่ะแม่ที่ขี่กระตุกอยู่ตรงนี้นะคะค่ะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะนะคะสามารถใช้ได้ค่ะนะคะแต่รถของเราใช้น้ำมันค่ะไม่ได้ใช้แก๊สนะคะเหมือนรถโรงเรียนค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านปลอดภัยนะคะค่ะไปเรื่อยๆค่ะนะคะจนถึงสุวรรณภูมิค่ะเดี๋ยวเราจะไปจอดปั๊มแรกเพื่อรับสมาชิกของเราค่ะหนึ่งท่านค่ะอยู่ที่ ปากช่องไฮเวย์ นะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมุ่งหน้าสู่สุวรรณภูมิค่ะนะคะวันในส่วนของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะค่ะคณะของเราก็จะได้สวยหน้าเฉยๆนะคะ ค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่อง นะคะแมน นะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาเพราะว่าเวลาเรามันกระชั้นชิดค่ะนะคะค่ะเราไปเช็คอินตอนตี 4นะคะเราเข้า gate ไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยนะคะไปล้างหน้าแปรงฟันอยู่ใน gate เอานะคะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นเครื่องนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงนะคะเราไปถึงฮ่องกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโปรแกรมแรกของเราที่เราจะไปก็คือจะพาคณะของเราไปนั่งกระเช้าชมวิวนะคะค่ะคือหนองปิงค่ะไปไหว้พระใหญ่ นะคะไปไหว้พระใหญ่ค่ะนะคะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุบ้านเราค่ะนะคะอยู่ที่ บน นนปิงนะคะเขานนปิงนะคะอากาศอยู่ที่นู่นค่ะนะคะอยู่ที่20ถึง22 23 24 25ประมาณนี้ค่ะอากาศเย็นสบายค่ะนะคะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวค่ะนะคะมหาเศรษฐีฮ่องกงทุกท่านค่ะนะคะทุกท่านค่ะเมืองฮ่องกงเป็นเมืองคนรวยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่าเงินค่ะจะอยู่ที่เกือบ5บาทค่ะ เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรนะคะเราใช้เงินฮ่องกงซื้อทั้งหมดค่ะเงินไทยนะคะใช้ไม่ได้ค่ะนะคะเราต้องไปแลกเป็นเงินฮ่องกงค่ะนะคะค่ะเมื่อแลกเป็นฮ่องกงไปแล้วค่ะนะคะทุกอย่างค่ะนะคะจะค่อนข้างที่จะนะคะสมเกียรติสมฐานะคณะเศรษฐีของเราค่ะนะคะเพราะว่าน้ำหนึ่งขวดก็ตกอยู่ที่ประมาณนะคะถ้าเราหารเป็นเงินบ้านเราก็อยู่ตกอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาทค่ะ โดยประมาณนะคะแต่เบียร์ถือกว่าน้ำค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคณะของเขาไปกินเบียร์นะคะ ค่ะแมนค่ะนะคะเบียร์ถือกว่าน้ำค่ะนะคะ เนาะนะคะเงินนะคะสามารถไปแลกที่กับนักไกด์ได้หรือแลกตามนะคะที่แลกเงินตามสนามบินได้นะคะเงินฮ่องกงนะคะเราใช้เป็นเงินเหรียญฮ่องกงนะคะเราใช้เป็นเงินเหรียญฮ่องกงค่ะโทรศัพท์ของทุกท่านค่ะนะคะ นะคะแนะนำให้เปิดโรมมิ่งไป นะคะ สิ่งที่เล่นได้ก็คือพวก Facebook พวกไลน์อะไรต่างๆ สามารถเล่นได้ตามปกติค่ะนะคะ แต่มีแอปอันเดียวก็คือที่เล่นไม่ได้นะคะ ก็คือนะคะ ทุกท่านก็จะดูก่อนเนาะ ก็คือแอป TikTok นะคะ นะคะ เบิ่งบ่ได้นะคะ ค่ะ เขาจะจำกัดไว้นะคะ นอกนั้นสามารถเล่นได้ตามปกติค่ะนะคะ แนะนำให้เปิดโรมมิ่งไปนะคะ ถ้าไปใช้ซิมที่มันก็ไม่คุ้มค่ะนะคะ หรือนะคะ ราคามันก็เท่าๆกันกับที่เราเปิดโรมมิ่งไป เพราะว่าถ้าเราไปใช้ซิมที่นู่นเราก็จะได้ถอดซิมของเราค่ะนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็เอาห่อกระดาษทิชชู่ก็นึกว่าขยะค่ะ ก็เอาไปถิ่มค่ะนะคะ แม่นนะคะ เปิดโรมมิ่งไปก็ได้นะคะ เข้าไปตามแอปที่เครือข่ายที่เราใช้ของเรานะคะ เดี๋ยวค่อย สำหรับท่านไหนที่นะคะยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวค่อยไปเปิดพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็ทันค่ะนะคะ น้ำหนักกระเป๋าค่ะนะคะ 20 นะคะ 20 กิโลหรือ 25 กิโลค่ะนะคะ ค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่นะคะไม่ใช้น้ำหนักกระเป๋าก็ถัวเฉลี่ยของเพื่อนได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่จะซื้อของฝากกลับบ้านค่ะนะคะ ก็สามารถถัวเฉลี่ยกับเพื่อนได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ในส่วนของกระเป๋าเดินทางนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเราไปถึงสนามบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแจกพาสปอร์ตคืนให้กับคณะของเรานะคะ แล้วก็นะคะไปเช็คอินโหลดกระเป๋าค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่นะคะอยากนั่งคู่กันนะคะ อยากนั่งคู่กันค่ะนะคะ ค่ะ แถวหนึ่งมันจะมีสามที่นั่งนะคะ ถ้าอยากนั่งคู่กันให้เอาพาสปอร์ตนั้นนะคะ ซ้อนกันมานะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็คอินให้ค่ะนะคะ จะขอที่นั่งคู่กันให้นะคะ ค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากนั่งคู่กันเนาะนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะให้คณะของเราได้พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอไปนะคะถึงปั๊มนะคะ เดี๋ยวหนูบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปั๊มแรกที่เราจะแวะก็คือปากช่องไฮเวย์นะคะ เดี๋ยวคณะของเราได้พักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปถึงนู่นประมาณตี 3 หรือตี 4 นะคะ เราค่อนข้างที่จะเหงาหน่อยนิดนึงนะคะแม่ขานะคะ ค่ะ เขาจะมีเวลาแค่เขียนคิ้วนะคะ ค่ะ กับทาลิปค่ะนะคะ แต่งหน้าบ่ทันแท้ค่ะ มื้ออื่นนี่ค่ะ มื้อเช้านี้นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แวะปั๊มมากะล้างหน้าก็มาแต่งทั้งหมดค่ะนะคะ ไปได้เลยค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะคณะของเราได้พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอใกล้ถึงปั๊มแล้วหนูจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ